มาอีกว่าพรุ่งนี้มาอีกวะ นอนไม่นอนหมดเลยป่ะครับ
ไม่มาเปล่าล่ะ
การแข่งขันนะครับในสนามจะเหลือ6รอบนะครับ6รอบนะครับเพื่อให้รถได้วิ่งในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
น้ำเยอะ
6รอบนะครับ
นี่ก็ได้เหมือนเดิมครับเวลาเดิม
แจ้งนักแข่งและทีมช่างนะครับแจ้งนักแข่งด้วยทำการแข่งขัน6รอบสนามนะครับ
ต่อเก็บเกงในหน่อย
ไป5 นาที
โอ้โห
ใช่ แต่ว่าพูดเกงในปุ๊บตาโตเลยโอ้โห
เออ
ตีนี่แม่งโคตรอันตรายเลย
<laughs>
ไม่รู้จะพูดอะไร มาด้วยมาด้วย
ไม่ได้ถ่ายรูปให้คน
โอเคครับเจอนะครับ ครับพรุ่งนี้เจอกัน ครับเขินเขิน
บ๊ายบาย
3 นาทีครับ ขอโทษนะครับ อันดับ2ปตทครับโอปตทอันดับ3ครับปตทครับเอซิ่งนะครับ สองครับ